ถ้าเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราทำมันดีที่สุดแล้วเราเองก็อย่าไปแคร์คำคนนะครับเพราะว่าเขาเองก็ไม่รู้ว่าเราลำบากหรือว่าทุ่มเทเหนื่อยมากแค่ไหนกับสิ่งที่เราตั้งใจทำนะครับ เปิดเรื่องมานะครับก็จะเป็นนางเอกของเรากำลังนั่งกินขนมส่วนคุณแม่ที่ทำกับข้าวอยู่ก็ได้บอกกับนางเอกของเราว่าไปอาบน้ำได้แล้วเดี๋ยวน้องซ้อมบอลมาทางด้านนางเอกของเราก็เหมือนจะไม่ได้สนใจนะครับเธอเองก็นั่งกินขนมต่อได้สักพักหนึ่งคุณแม่ก็เลยที่บอกว่าหนูเองก็จะเรียนจบแล้วทำไมยังไม่ไปหาสมัครงานอีกรู้ไหมว่าน้องชายของเธอเนี่ยเขาจะไปสอบเรียนต่อที่กรุงเทพและจะย้ายไปอยู่กับเพื่อนทำไมเธอเองเนี่ยไม่กระตือรือร้นเหมือนน้องบ้างนางเอกของเราพอได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกตกใจอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่าเธอเองเนี่ยรู้สึกเป็นห่วงน้องชายแล้วสักพักหนึ่งก็เป็นน้องชายเดินเข้ามามันเองก็มานั่งกดมือถืออยู่ได้สักพักหนึ่งนางเอกของเราก็เลยได้ถามว่านายยืมจักรยานฉันไปใช้หรอทำไมไม่ปรับความสูงเท่าเดิมขอเรียกเป็นพระเอกเลยแล้วกันนะครับทางด้านพระเอกของเราก็เลยที่บอกว่าผมจำไม่ได้หรอกว่าพี่นั่งระดับไหนถ้ายังไงผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนแล้วกันนะเพราะว่าซ้อมบอลมาเหงื่อออกค่อนข้างจะเยอะนางเอกของเราก็เหมือนจะไม่ยอมนะครับแต่ว่าคุณแม่ก็พูดสวนขึ้นมาว่าบอกแล้วไงว่ารีบไปอาบน้ำเดี๋ยวน้องก็กลับมาแล้วจะมาแย่งกันใช้ห้องน้ำนางเอกของเราพอได้ยินเสียงคุณแม่เธอเองก็เลยไม่กล้าเถียงส่วนพระเอกของเราก็รีบไปอาบน้ำเลยนะครับพอตกมาตอนเย็นทางด้านนางเอกของเราก็มาที่ห้องน้องชายนี่ครับเธอเองก็เดินเข้ามาแบบไม่เคาะประตูพระเอกของเราก็เลยได้บ่นให้นี่ครับว่าเข้าห้องคนอื่นทำไมไม่เคาะประตูบ้างทางด้านพี่สาวก็ไม่ได้ตอบนี่ครับบอกพระเอกของเราไปว่าขอยืมที่ชาร์จโทรศัพท์หน่อยสิทางด้านพระเอกของเราก็มีบ่นอยู่นิดนึงนะครับว่าจะยืมของผมตลอดเลยหรอทำไมพี่ไม่ซื้อบ้างทางด้านนางเอกของเราก็เลยได้บอกว่าพี่ติดเรื่องค่าใช้จ่ายนิดนึงนะรีบเอามาเถอะจะบ่นทำไมจากนั้นทางด้านพระเอกของเราก็เลยยื่นที่ชาร์จให้แล้วก็มีท่าทางที่ไม่สนใจนางเอกของเราเธอเองก็เลยเดินออกจากห้องแล้วก็มาหยุดอยู่ที่หน้าประตูนั่นเลยครับทางด้านนางเอกของเรารู้สึกห่วงน้องชายกลัวว่าน้องชายของเธอเนี่ยจะมีแฟนเช้าวันต่อมาทางด้านพระเอกของเราก็แต่งตัวหล่อเลยนี่ครับนางเอกของเราก็เลยเดินเข้ามาถามว่าวันนี้จะไปไหนเนี่ยทำไมแต่งตัวหล่อจังพระเอกของเราก็ได้บอกนะครับว่ามีนัดกับเพื่อนนะว่าแต่ผมขอยืมจักรยานพี่อีกสักวันหนึ่งนะครับทางด้านนางเอกของเราก็ไม่อยากจะบอกเท่าไหร่นี่ครับเพราะว่าเธอเองไม่อยากจะให้น้องชายไปเจอผู้หญิงอื่นเธอเองก็เลยพูดอ้ำอึ้งอยู่นิดนึงนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วนางเอกของเราก็ต้องบอกเพราะว่ากลัวพระเอกจะไปฟ้องคุณแม่แต่ว่าพอบอกรหัสไปพระเอกของเราก็ต้องตกกระจายนี่ครับเพราะว่ามันเป็นวันเกิดของมันแต่ว่าก็ไม่ได้ถามนางเอกของเราต่อนะครับมันเองก็ได้บอกไปว่าตั้งแบบนี้มันก็จำง่ายดีนะครับจากนั้นพระเอกของเราก็เลยรีบเดินออกจากบ้านส่วนนางเอกของเราก็เดินเข้ามาที่ห้องแล้วก็นึกถึงเรื่องราวในอดีตที่ทั้งสองคนเคยสนิทกันมากอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจนกระทั่งผ่านมาสักพักหนึ่งทั้งสองคนก็โตเป็นหนุ่มเป็นสาวทางด้านคุณแม่ก็เลยจับแยกห้องให้แต่ว่านางเอกของเราเนี่ยก็ยังจำเรื่องความสนิทสนมระหว่างพี่สาวกับน้องชายอยู่แล้วก็อยากจะให้มันกลับไปเป็นแบบนั้นด้วยพอตกมาตอนเย็นพระเอกของเราก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยมันเองก็ออกกำลังกายรอพี่สาวอาบน้ำอยู่แต่ว่าสักพักหนึ่งทางด้านพี่สาวก็เดินเข้ามาพระเอกของเราก็เลยได้ถามว่ามีเรื่องอะไรทำไมยังไม่อาบน้ำอีกนางเอกของเราก็เลยได้บอกไป นี่ครับว่าเธอใช้ห้องน้ำก่อนพี่ได้เลยนะวันนี้พี่ไม่รีบจากนั้นนางเอกของเราก็เลยรีบเดินออกจากห้องแล้วสักพักนึงนางเอกของเราก็เดินมาที่ห้องน้ำแต่ว่าในห้องน้ำพระเอกของเราก็ยังอาบน้ำอยู่นะครับนั่นเลยครับทางด้านนางเอกของเราเนี่ยวางแผนไว้ก่อนหน้านั้นอยู่แล้วซึ่งเธอเองก็ไม่รอช้ารีบพุ่งเข้ามาเปิดอันติซึ่งในตอนแรกพระเอกของเราก็มีปฏิเสธแต่ว่านางเอกของเราก็ไม่ได้สนใจนะเลยครับหลังจากนั้นหนังก็ได้กินเวลาไปนะครับเช้าวันต่อมานางเอกของเราก็นั่งกินข้าวอยู่ทางด้านคุณแม่ก็เลยเดินเข้ามาถามว่าวันนี้ทำไมน้องตื่นสายจังเข้าไปตามให้หน่อยสิทางด้านนางเอกของเราก็เลยรีบเดินตรงมาที่ห้องน้องชายแล้วก็พยายามปลุกอยู่สักพักหนึ่งพระเอกของเราก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ได้บอกว่าเมื่อคืนผมนอนไม่หลับเลยครับผมนึกถึงแต่เรื่องเมื่อคืนครับนางเอกของเราก็พูดบ่ายเบี่ยงไปนี่ครับจากนั้นพระเอกของเราก็พุ่งเข้ามาแล้วก็ได้บอกว่าขอทำเหมือนเมื่อคืนหน่อยได้ไหมนางเอกของเราก็พยายามปฏิเสธนี่ครับเพราะว่ากลัวคุณแม่จะรู้เรื่องแต่ว่าพระเอกของเราก็ไม่ได้สนใจพยายามตื้อจนสุดท้ายนางเอกของเราก็ต้องใจอ่อนนานนะครับหลังจากนั้นนะก็ได้กินเวลาไปนะครับหลังจากกินเวลาเสร็จสับเรียบร้อยนางเอกของเราก็ได้บอกกับน้องชายว่าตอนเย็นถ้าซ้อมบอลกลับมาแล้วไปเจอพี่ที่ห้องน้ำนะทางด้านพระเอกของเราก็รีบตอบตกลงเลยนะครับพอตกมาตอนเย็นนางเอกของเราก็ไปรอที่ห้องน้ำสักพักใหญ่ก็ไม่เห็นน้องชายเดินเข้ามาเธอเองก็เลยเดินมาตามที่ห้องก็ได้เห็นว่าน้องชายเนี่ยกำลังคุยโทรศัพท์กับเพื่อนอยู่ซึ่งนางเอกของเราก็มีแอบเซ็งอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่านัดกันไว้เรียบร้อยแล้วจนผ่านมาตอนดึกทางด้านน้องชายก็นอนหลับฝันดีเรียบร้อยนางเอกของเราก็เดินตามเข้ามาแล้วก็พยายามบ่นแล้วก็ดุให้กับน้องชายว่านัดกันไว้แล้วทำไมไม่ไปหาทางด้านน้องชายก็ได้บอกนะครับว่าผมคุยกับเพื่อนเพลินไปหน่อยนะครับขอโทษด้วยนะนางเอกของเราก็ไม่ได้ตอบนะครับพุ่งเข้ามาเปิดอันติไซนั่นแหละครับหลังจากนั้นนางก็ได้กินเวลาไปนะครับหลังจากกินเวลาเสร็จสับเรียบร้อยทางด้านพระเอกของเราก็ได้บอกว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยคุณแม่เข้ามาที่ห้องผมบ่อยมากเลยนะครับทางด้านพี่สาวก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนี่ครับว่าพี่ก็เห็นว่าแม่มาที่ห้องพี่บ่อยเหมือนกันงั้นเอาอย่างนี้ดีไหมเราสองคนเลิกทำแบบนี้กันพระเอกของเราก็เหมือนจะไม่ยอมนะครับแต่ว่าฟังเหตุผลพี่สาวมาแล้วมันเองก็เลยจำใจตอบตกลงนะครับ1 สัปดาห์ต่อมาหลังจากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็ไม่ได้เจอกันแล้วไม่ได้เปิดอันตีอีกเลยจนมาวันนี้มีโอกาสได้มานั่งอยู่ที่โต๊ะด้วยกันแต่ก็ไม่ได้คุยกันนะครับจนคุณแม่เดินมาบอกว่าวันนี้แม่จะออกไปจ่ายตลาดมีใครจะฝากเอาอะไรไหมทั้งสองคนก็ได้ตอบพร้อมกันนะครับว่าไม่เอาจากนั้นคุณแม่ก็เลยรีบเดินออกจากบ้านส่วนนางเอกกับพระเอกของเราก็ตั้งหน้าตั้งตาอ่านหนังสืออย่างเดียวนะครับ2 เดือนต่อมาพระเอกของเราก็ทำความสะอาดห้องน้ำอยู่แล้วสักพักหนึ่งนางเอกของเราก็เลยเดินเข้ามาถามว่าวันนี้นึกยังไงมาทำความสะอาดห้องน้ำเนี่ยพระเอกของเราก็เลยบอกนี่ครับว่าอาทิตย์หน้าผมจะย้ายออกจากที่นี่แล้วห้องนี้เป็นห้องที่มีความทรงจำเยอะผมเลยอยากจะรักษามันไว้นะครับนางเอกของเราพอได้ยินแบบนั้นก็เหมือนจะสะกิดใจนี่ครับเธอเองก็เลยหันมาจากนั้นทั้งสองคนก็เลยได้จ้องหน้านั่นเลยครับหลังจากนั้นหนักก็ได้กินเวลาไปนะครับหลังจากกินเวลาเสร็จสับเรียบร้อยทางด้านพระเอกของเราก็ได้บอกว่าพี่สาวไปทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัดว่างๆแวะไปหาผมที่หอพักบ้างนะครับทางด้านนางเอกของเราพอได้ยินแบบนั้นก็รีบตอบตกลงแล้วหลังจากนั้นหนังก็ได้ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ